พี่น้อง
อิหยังอีกเนี่ย
เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะแค่ไม่ผ่าน ช่างสังเกตจริงๆ โอ้โห เรียกว่าคลิปนี้ต้องรีบจดรัวๆพ่อใหญ่คำผาน ล่าสุดพี่น้องเกิดอิหยังขึ้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเตรียมตัวจะออกเดินทางไปทำการแสดงค่ำคืนนี้แต่บาทที่นี่พ่อใหญ่คำผาน
เออ เออ
บ่ได้นั่งรถตู้คือเก่า
อืม
นั่งรถแมคโครว่าสั้นเถาะแมคโครแมคโครไปกันเลยจากรถขุดดินมันสิฮอดยามใดสันเด้พ่อใหญ่ผาน
ขุดดินนั่นน่ะ ห่วย
เตยล่าสิฮอดบ่ว่าสั้นเถาะ
จังได๋จังว่าจังสั่นอยู่นี่
บ่แม่นหยังดอกน้องเฮ็ดคลิปอ่าคลิปทิปออกออกมาให้
เออๆ
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ได้เบิ่งพ่อได้ม่วนพ่อได้หัวจังซี่แหมแต่บาทที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นหยังคือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักช่างสังเกต
โอ้นี่บ่คลิปที่ขับรถแมคโครหมุนเรื่อยๆอยู่เนี่ย
แม่น
เออ
เป็นหยังจังหวะจังสันพี่น้องน้องก็ขับรถไปธรรมดานี่ล่ะพ่อใหญ่คำผาน
เออ
อ่าบ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกอีหยังดอกแต่บัดที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับนั้นสังเกตพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เลขข้างรถแมคโคร
เออ
ป๊าดพ่อใหญ่คำผาน
โอ้ยตัวใดบอกนำแหน่เปียง
ห้าห้าว่าซั่น
ฮะ
ห้าสิบห้า
ห้าห้า
ห้าห้า
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ห้าห้า
ห้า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 เป็นไดไม่ผ่าน
บ่แน่เดิ
ที่แรกที่แรกมี เอฟ ซี แฟนคลับส่งมาให้แอดมินหน่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่ลูกสาวนี่ล่ะนั่งขับรถแอดมินหน่อยกำลังคิดว่าสิว่าอีหยังสิเว้าอีหยังสิแหม
อืม เออ
กำลังเบิ่งว่าอ่าอีพ่อเพิ่นส่งมาให้คือจังเบิ่งความน่ารักของลูกสาวบ่
ความขี้ดื้อบ่ติ
เออเบิ่งความขี้ดื้อบ่แต่ว่าบัดที่นี่เขาไปเห็นพ่อฮักอีกผู้หนึ่งครูหนึ่งครูหนึ่ง
เพิ่นว่า
เพิ่นซี้เป้าให้พ่อใหญ่ผาน
เออ
เออเพื่อมี เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่คือว่าบ่บ่ได้เป็นคนช่างสังเกตคือจังข่อยจังซี่แหม
อือๆๆ
เพิ่นก็เลยซี้เป้าให้วงให้โตแดงกึ้งคืงพ่อใหญ่ผาน
ห้าห้า
เส้นวงกลมนั่นห้าห้าว่าซั่น
บ่แน่
แต่บาดที่นี่บ่ทันได้หมดพ่อใหญ่ผาน
บ่ทันเบิดอีกติ
มื้อเช้านี้เป็นจังไดลงคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจลงคลิปไปเป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนบอกว่าป้าดโถพ่อใหญ่ผาน
คลิปได้ยังนี่ เออ
มันบ่แม่นสั้นว่างรองเท้าแล้วแต่มันเป็นโกดังเก็บรองเท้าไปแล้ว
อืม
เจ้าเชื่อบ่
แม่นหยัง
พอเอกเราถ่ายไว้ปุ๊บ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 นั่นเหนือฟ้ายังมีฟ้า เอฟ ซี หลายๆคนนับคู่นับจำนวนคู่รองเท้าได้เจ้าเชื่อบ่พ่อใหญ่ผาน
เท่าใด
แปดสิบห้าคู่ว่าซั่น
อันที่คลิปมื้อเช้าเนี่ย
คลิปมื้อเช้านี่ข่อยก็
เราแม่นผู้ใดคือสิไปดูนับดูอันนี้ว่าแท้
ข่อย ข่อยก็ยอมยอมข่อยก็ยอมในความอัจฉริยะของ เอฟ ซี อีหลีพ่อใหญ่ผาน
เออ
แปดห้าว่าซั่นบ่แม่นคอมเมนต์เฉพาะในช่องมังกรอีสานข่อยไปเห็นแปดสิบห้าคู่นี่คือว่าหลายๆช่องก็มีการคอมเมนต์เข้าไปคือกันแปดสิบห้า
แปดสิบห้า
อันนี้คือบ่รู้เด้อพี่น้องแต่ว่าเห็นเพิ่นว่าจังซั่นว่าซั่นเถาะ
เพิ่นผู้เพิ่นนับวันเถาะ
ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพราะว่ามื้อแลงนี่เพิ่นมีทัวร์ทางสปป
อืม
ว่าซั่นเถาะ
ก็บ่แน่เด้
ฮะ
ก็บ่แน่
เอามาเว้าสู่ฟังซื่อๆแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
บ่แม่น ก็สิ
ผู้ใดมักก็ไปผู้ใดบ่มักก็บ่ไปแค่นั้นล่ะมันห้ามกันบ่ได้เด้บ่มีผู้ใดบังคับกันได้เด้
คือว่ารุ่นไปตั้งแต่ทางสปปก่อน
อืม
คันบ่นี่ข้อยก็ไปดึกไงอีก
ดึง
ข่อยแฮงหาอยู่
ช่วงนี้พ่อใหญ่ผานขาขึ้นเด้
อืม
ต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่คำผานเล่าหมานมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าซั่นเถาะ
ขนลุกพี่น้องเอ้ย
ขนลุกขนลุกขนลุก
มื้อวานมื้อก่อนนี่
เป็นจังได
เห็นเลขออกอยู่แฮนรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของ
เห็นคักๆเนี่ย
เห็นเป็นโตสามโตเมืองเกิง
ฝันบ่นี่
บอแล้ว
บ่แล้ว
เออ ขี่ไปขี่ไปว้าให้โซกตัวนี้พะนะ
เออ เออ
หนึ่งสามสี่
อืม
มือมือก้อนนี่เด้วันจันทร์นี่เด้
อืม
มาดึกเล่าแล้ว
อืม
พี่น้อง โอ้ยบอกมากขนชิ่งลุก
อืมบ่แม่นปวดท้องของน้ำมันบ่เอาขนลุก <laughs> ฉัน
อืม ขนลุกพี่น้อง
อันบ่แม่นหยังเห็นแขนแหล่ๆนี่คือว่าซ่อมรถซ่อมแล้วอยู่นี่ห้างห้างรถม้างรถออกมาหมดแล้วสิประกอบขึ้นประกอบบ่ได้พี่น้อง
เหรียญอะไรสามตัวเย้ยนอกเรื่อง
หมดมือมัน
เห็นโตแดงกึ่งๆ
เออ
อยู่แค่รถมอเตอร์ไซค์
มื้อวานนี่เลยจัดไปมื้อคืนนี่
เมื่อก่อน
มื้อก่อน
จัดไปพี่น้องเอ้ยข่อยจนขนลุก
อืม อืมสามสี่
ออกแหม่สองสี่เก้าเก้าพะนะ
พยาผานจัดสามสี่
จัดไปสามสี่นั่นแหละเห็นสามสี่สี่สามเนาะ
เน้นเน้นเลยวะ เน้นเน้นเลยว่าซั่น
ออกสองสี่พี่น้อง
เอาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่ตอนน้องซื่อๆลามือแรงเพิ่นมีคุณละเพื่อผู้ใดอยากเสี่ยงดวงแล้วแต่ดวงไผดวงมันว่าซั่นเถาะ
โศกหมาน อืม
เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่ว่าลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยังดอกแต่ว่าด้วยความเป็นคนช่างสังเกตของ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะเพิ่นคำผานเรียกว่าเอ่อทุกคลิป เอฟ ซี แฟนคลับสิบ่พลาด
เพราะว่าหลายๆคนได้ยังสี่มาดูแล้ว
แม้แต่ แม่นบ่
ขึ้นรถแห่ก็ได้
ก็เลยจอบเอา
เออ ขึ้นรถแห่ก็ได้ ขึ้นรถผู้นั่นผู้นี่
อืม อืม
ออกเบิด
อืม
จังสี่แหม่เออก็เลยว่าห้วยตั้งแต่อยู่ซื่อๆก็ซื้อตัวสนะ
อืม อืม
อ่าซื้อไว้ก็สิเป็นหยัง
ตั้งแต่บ่เห็นก็สรรหาอยู่ว่าซั่นเถาะ
บ่แม่นคนงมง่าย
บ่แม่นคนงมงาย
สาธุอุ๋งอิ๋งเอ้ยให้พอถือจังหน่อยเลยเด้อลูก
ป๊าดพยาพานข่อยขนลุกลมพัดมาเลยแหม
ฮะ อีหลีนั่นแหละ
ลมพัดมาเลย
อีหลีนั่นแหละ
บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง
ข่อยบ่อยากให้งมง่ายแต่ว่าข่อยซื้อบ่ถอยเกิน
บ่ บ่ บ่แม่นหยังคือว่ามื้อนี้อากาศมันมันมันแปลกๆพยาผานยามเว้นนี่แดดร้อนคักว่าหันออกไปตลาดคือจั่งสิมีพายุนี่ล่ะเป็นเป็นลมเนาะพี่น้องเนาะเอากระส่งกำลังใจสำหรับหมอลำสุขณะนั่นล่ะพี่น้องมื้อแลงทำการแสดงก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน
อืม ช่วงนี้พยากรณ์อากาศ
บ่มีพายุเข้า ว่าจั่งใด
เพิ่นบอกออกมาแล้วประเทศไทยสิมีฝนน้อยลง
หน่อยลง
เออแต่ว่าอ่าอากาศร้อนนี่สิมีเพิ่มมากขึ้น
โอ้ยบ่แม่นร้อนธรรมดาพะยะผาน
อุณหภูมิสิสูงขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง
ข่อยว่าร้อนแบบมื้อนี้บ่เพื่อมื้อรุ่นเลยจั่งซี้แหม
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิบ่ตกเด้
อืม
ตกอยู่แต่ว่าน้อยลงฝนในประเทศไทยน้อยลง
โอ
แล้วก็ฝ้นส่วนใหญ่ตอนนี้พี่น้องต้องบอกพี่น้องไปก่อนว่าเป็นช่วงมรสุมอ่าพายุโซนร้อนสิเป็นจังซี่เบิด
อืม
แฮงร้อนเท่าใดแฮงลมเท่านั้น
อืม
แฮงลมเท่าใด
อืม
แห้งฟ้าห้องเท่านั้น
แต่ว่าฝากฝากฝากเตือนภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้คือว่าเป็นช่วงเอ่อจังใดล่ะพายุเข้าแล้วก็ฝนไหม้เพิ่นว่าฝนไหม้ฟ้าไหม้เพิ่นคำผานต้องระมัดระวังมือสองสามมือว่างหันเนาะที่ว่าพายุเข้าแม่พญาผาน
อืม อืม
อืมกระทั่งเสบ่ก่อน
เสลภูมิทวัดบุรี
ทางเสลภูมิพี่น้องฟ้าฟ้าอืมฟ้าลง
ฝาง อืม
ฟ้าลง
บัดนี้ทางทวัดบุรีนี่ได้รับความเสียหายหลาย
อืม
กกซ้ำสา
อืม
กกจามจุลี่ไงพี่น้องอยู่อ่าสิว่าจังไดล่ะที่คล้ายๆอำเภอจังสี่บอหรือว่าอย่างนี้ล่ะข่อยฟังข่าวอยู่เมื่อเช้า
อืม อืม
มันหักลง
หึ
สรุปกันนะแอดมินหน่อย
เอาสรุปกับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่ามาก็เลยเว้าต่อพญาผาน
เออ เออเออเออ
รองเท้าแปดสิบห้าคู่
เออ
แต่ว่าส่วนรถแมคโครที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นไปขับนั่นพญาคำผาน
เออ
ห้าสิบห้าพี่น้อง
ห้าสิบห้า
บ่ต้องกลับบ่มีโตกลับแล้วห้าสิบห้าคือห้าสิบห้าแม่นบ่
อืม แมนแล้วก็สมมุติว่าเป็นอย่างบุญอย่างคุณเนาะ
อืม อืม
ออกยี่หลี
อืม
อืมมือแรงเสียโลด
ว่า
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นี่ที่มาไล่เขารัวๆมือแรงทางสาวน้อยเปลี่ยนเพียงพี่น้องวันที่ยี่สิบสามเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปทำการแสดงอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม
อืม อืม
ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
เอามารอลุ้นกันสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับทางจังหวัดบุรีรัมย์กับ เอฟ ซี แฟนคลับทางนาแกนครพนมสิเป็นจังใดพญาคำผาน
แล้วมืออื่นมืออื่นวันที่ยี่สิบสี่เมษายนพี่น้องสาวน้อยเพชรบันแพงน้องอุ้งอิงเพชรบันแพงนี่แหละไปทำการแสดงอยู่บ้านนาใหญ่ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นงานอีหยังพี่น้องทางหน้าไงพี่น้องทางสุวรรณภูมิทักมาบอกข่อยในเด้อพี่น้องเด้อว่าบุญอีหยังคันเป็นบุญบั้งไฟข่อยสิไปตะเช้า
อืม
ข่อยไปกินเขา
เอาไปกินข้าว
อืม
พี่น้องมีอยู่บ่ไม่หวาน
ห่วยพี่น้องเบิดบ้าน
ไปหาเอาหน้าบ่
ย่างบ่ดีกับพี่น้องหลวงพ่ออยู่วัดนี่แหละเอ้าจังสันพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอให้พี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี แฟนคลับโชคหมานลำลำรวยๆคันหาหากับแปดหามาอันตีบ่ต้องเอิ้นข่อยว่าผ่าน
ว่า
ปลาผ่าน
ป้าพา
เออเอ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ